when you want one two one two off a cup of drink, a couple blunts too. It's like a hundred of us, only one room. But if she got free, listen to the I my own shit. ของคันอื่นนนะครับี่นะครับระบบปิดน,นะฮะก็คือจะมีสามารถเปิดได้ที่ฝาท้ายแล้วก็ปุ่มปิดตรงฝาท้ายนะครับและยังสามารถสั่งการได้จากตัวรีโมทนะฮะนี่นะครับทั้งเปิดและปิดนะครับตัวอีกจะเล่นให้ดูนะฮะก็คือสามารถกดเปิดได้ นี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นปุ่มล็อกปลดสังปิดนะครับนิ่มมากนะครับโอเค,อเคแล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคือจะมีปุ่มเปิดปิดนะอยู่ทางด้านข้างคนขับใช่ครับ I appreciate it. Cause I know I'm on you want one, one two. Off a cup of drink, a couple of plus two. It's like a hundred of us, only one room. But if she got friends from come through. I'm on when you want one two. Off a cup of drink, a couple blocks, too. One, two, a of plus two. I'm a be a young pimp you t น l l ั้งใจสำหรับร n บบเซ t นทรัลทาวน์นะครับจะมีระบบเซฟตี้นถ้าเกิดว่ารถสตาร์ทหรือกดไฟออนจะไม่ทางานเพราฉนั้นไม่ต้องกลัวไทรมาเตะระหว่างรับถูนะครับโอเคสหรับวันนี้ก็จบการรีวิวสาทายไฟฟ้าของรุ่นเตย o ต้าซีเนี่ยกับระบบที่เพิ่มมา ล้านะฮะแล้วก็มีระบบซอฟต์ดูดด้วยนะครับอันนี้เนี่ยค่ะใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ออโตลิเพ็กแฟนเพจนะคบหรือว่าออโตลิเพ็กชาแนลนะฮะใน Youtube หรือว่าจะเป็นช่องทางไลน์นะครับคือไลน์แอดนะออโต้ิพเทครโทรหาหญิงคุณต้นคุณตั้มนะครับยินดีบริการลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ